แล้วบอกได้เลยว่าปลาแม่งสดมากคือถ้าจะเอาสดกว่านั้นนะต้องลงไปกินในทะเล
ตรงเนี้ยนิยามคำว่าเต็มโต๊ะได้ไปอย่างดีคือไม่
ใช่ อย่าอย่า
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีพี่ภัทรด้วยครับ
สวัสดีจ้าอร่อยหลบใน Side B ครับวันนี้ผมพาน้องผมมากินเหมือนเดิม
พามาที่ไหนพี่
วันนี้พามาร้านบ้านภูไทเป็นร้านอาหารอีสานแบบประมาณไทยอีสานแล้วก็มีแหนมเนือง
เฮ้ยแสดงว่ามันไม่ใช่อาหารอีสานเลย
ไม่ไม่ไม่ถึงกับอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์ร้านนี้อยู่ตรงเอ่อถ้าใครมาเซ็นทรัลบางนาถูกก็น่าจะมาร้านนี้ถูกเลยเซ็นทรัลบางนามาซอยเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างเซ็นทรัลบางนากับบิ๊กซีอ่าเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเราขับรถมาจากข้างหลังเนี่ย
เหมือนมันอารมณ์แบบฟิวชั่น ครับ
มีร้านเปิดใหม่เพียบเลย
เออใช่
และแต่ละร้านนี่ก็คนเยอะ
เดี๋ยวลองไปดูกันว่า
หิวยัง หิวยังกินอะไรมาไหมตอนเย็นกินอะไรมายัง
พอบอกว่าอร่อยใน Side B มาทั้งทีก็ไม่ต้องกินอะไรแล้ว
ไม่ต้องกินอะไรเตรียมท้องมาเต็มที่
ตอนนี้โอ้โหมีผีงั้นเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้พี่ภัทรพามากินอะไรบ้าง
อ่ะไป โหนี่พี่ present เลยวันนั้นมากินโคตรเด็ดเลยปลาทับทิมจุ่มหม้อไฟ
อ่า ผมก็จะบอกว่ามันเป็นอาหารที่มันมันไม่ได้หากินง่ายๆนะ
ใช่
เออ
แล้วบอกได้เลยว่าปลาแม่งสดมากคือถ้าจะเอาสดกว่านั้นนะต้องลงไปกินในทะเล แล้วก็เอาโอเคเอานี่วันนั้นมากินอร่อยเป็ดย่าง
เป็ดย่างอ่ะ
นะเป็ดย่างเป็ดย่างเกลือปกติเป็ดจะไม่ค่อยย่างเกลือนะ
ติวติวอยู่
สมัยก่อนเขาไม่ได้ขายข้างนอกเขาเพิ่งเอามาขายข้างนอกตอนช่วงโควิดเพราะว่าคนไม่มีเขาเลยไปย่างกันข้างนอกเลยให้เห็นเลยว่าทำอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วคนเห็นว่าทำ
ได้แล้วก็เอาอ่ะร้านนี้มาร้านร้าน vietnam อ่ะต้องต้องแหนมเนืองหน่อย
ตำ อ่า
แหนมเนืองแหนมเนือง
ใช่ใช่ใช่ปลาคังวะเออใช่ปลาคังเนี่ยปกติถ้ามากินร้านในกรุงเทพอ่ะไม่ค่อยมีนะ
ปลาคังผัดชาไหม เฮ้ยผัด โอ้
อืม
มีอีกเมนูหนึ่งที่วันนั้นพี่มาลองแล้วอร่อยหมูย่างใบชะพู อาหารแต่ละอย่างราคาไม่แพง
อืม
ราคาถือว่าโอเคเลยวันนั้นมากินอ่ะมากับเพื่อนสองคนเช็คบิลเมนูไปประมาณ หกร้อยกว่าบาทหกร้อยกว่าบาทปลาตัวหนึ่งเลยนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
มีปลา
เออปลาตัวหนึ่งเลยนะเออปลาจุ่มตัวหนึ่งปลาทับทิมมาตัวหนึ่งเลย
ปลาปลาจุ่มนี่ด้วยนะ ลูกปลาแบบลูกปลาอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะอ่า
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะเดี๋ยวรอดู
อ่า
อ่ะอาหารมาแล้วพี่บอกเลยว่านี่คือที่พี่กินมาต้องบอกว่าเกือบทุกเมนู
ครับ ผมว่าตรงเนี้ยนิยามคำว่าเต็มโต๊ะได้ไปอย่างดีคือไม่ไม่เอ่อ
ใช่ อย่าอย่าพูดว่าเต็ม ล้น
ล้นที่สั่งมาเนี่ยเมนูเด็ดๆทั้งนั้นใช่ไหม
ใช่พี่เคยลองกินแล้วแนทอยากลองอะไรก่อน
นี่เลยอันเนี้ยสะดุดตาผมที่สุดเออ
ปลาเลยใช่ไหมเออปลาทับทิมปลาจุ่ม
ตอนแรกมานึกว่าปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟมาทำเมื่อวานตัวละเป็นแสนแล้ว
โอ้โห เออขอลองอันนี้ก่อนเลย
อ่ะลองเลยเชิญเลยเปิด
อ่าแล้วน้ำนี่มันปุดๆอยู่นี่แล้วโอ้โหแล้วน้ำอื้อหือดู
จริงๆเนี่ย ท่านผู้ชมไม่ได้กลิ่นกลิ่นเป็นไง
นี่ดมสารแบบสายวิทย์เด็กวิทย์
อ่ะอยากกินลองเลย
อ่ะงั้นผมลงให้พี่เลยนะ
ลงเลย
มันต้องมันมันไม่ได้เหมือนกับชาบูแกว่งไปแกว่งมานะ
ไม่ใช่อ่า
โบะเข้าไป
นี่ดูความสดของมัน
เออ
บอกแล้วว่าถ้าสดกว่านี้ต้องลงไปกินในทะเล
ใช่
จริงๆอะใส่ผักลงไปด้วยก็ได้จะใส่ไหม
อ่าใช่ไหมแต่ผมอยากกินปลาปลารุ่นแบบรุ่นๆก่อนเลยโอ้โหดูเลยพี่ภัทรคุณผู้ชมดู
อ่ะอยากกินปลาก่อน เป็นไง
ดูความเด้ง
ลองเลย
ปลาจุ่มปลาทับทิมจุ่มของภูไทย
เป็นไงสดไหม
ผมขอลงรัวๆเลยแล้วกัน
เอาลงรัวๆเลยเหรอ
ลงรัวๆเลย
กลัวกลัวกินไม่ทัน
เออกลัวไม่ทันกิน
รสนี้เลยกินกับน้ำซุปได้โดยที่ไม่ต้องจิ้ม
เออ เออ
หรือถ้าอยากจะจิ้มก็จิ้มได้เปลี่ยนรสชาติ
อ่ะอันนี้ คำที่สองอันนี้ผมลองจิ้มอาซีฟู้ด พูดเหมือนเป็นฝรั่ง เต็มจน
ทีเด็ดเลยไหม
ทีเด็ด
ขอบ้าง น้ำจิ้มผ่านไหมสุดซีดเข้ากับปลา
ใช่อ่ะอันนี้ผมลองขอลองเต้าเจี้ยวนะอันนี้เป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว มันจะได้ feel แบบกินข้าวต้มปลาใช่ไหมเราที่เราจะนึกถึง
ชอบ ชอบ ชอบอันไหนมากกัน
original มา
อืม
กินกับซุปแค่เนี้ยทีเด็ด
ใช่ ก็แค่กินกับซุปโดยที่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็เพียงพอ
อืม ใช่มีอีกปลาหนึ่งไหนเรามาสายนี้ละ
ปลาคัง
อ่าขอปลาคังเลยดีกว่า
ปลาคังผัดชาอ่ะเดี๋ยวตักให้ มาจานมาจานมา
โอ้แล้วเครื่องเครื่องนี้มาครบครันนะผัดชา
ปลาคังเนี่ยมันต้องแบบจังหวัดก็ต้องประมาณอยุธยาสิงห์บุรีอ่างทองอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอะไรพวกนั้นอะ ปลาคังผัดชาครับ จะได้ความแน่นของเนื้อนะ
ไหนลองบ้าง
เคี้ยวมันเคี้ยวมันอย่างปลาคังนะ
เขาทำผัดฉ่ามารสดี
ใช่เนี่ยเนี่ยผมเติมเครื่องกับเติมเครื่องเข้าไปแล้วเนี่ย
นี่อีกหนึ่งเมนูที่อยาก present อยาก present มาก
คือ
เป็ดย่างเกลือ
เสือด้วย
ปกติเป็ดเนี่ยหายากนะที่จะทำย่างเกลือร้านเนี้ยทำย่างเกลือแล้วเด็ดมากลอง
อืม มาเลยดีกว่า
หยิบเอาเลยหยิบเอาเลยนั่นแหละ
โบ๊ะเขาให้ โอ้โห
เป็นไง
ตัดไปเสียงดังกรึบ คำใหญ่เลยนะครับ
เป็นไงบ้าง
ได้ยินเสียงไหมหนัง
หนังนี่กรอบแบบแกรบแกรบแกรบเลย
หนังกรอบแล้วเนื้อ แน่นมาก
โอเคไหมเป็ด
อร่อยเลยอร่อยเลย
แล้วราคาไม่แพงด้วยนะนี่เราสั่งกันมาแค่ครึ่งตัว
ใช่ เอาติดเค็มนิดๆนะแล้วกินกับไอ้
เค็มกำลังดี
น้ำจิ้มมะขามเนี่ย
ขอบ้างขอบ้าง ขอกินแบบไม่ต้องจิ้มวันนั้นก็กินแบบไม่ต้องจิ้มแล้วชอบมาก
อืม
บอกเลย
ทีเด็ดนะ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่มากินนะไม่นึกว่าเป็ดจะอร่อย
ลองไก่ต่อ กี้เป็ดไปแล้วนะครับ
อืม
อันนี้ไก่โอ้ให้หอมเจียวมาแบบไม่มีกะสัมผัสได้ที่ช้อนลงไป
เสียง
หนังกรอบ
อ่าหนังกรอบใช่ลองลองแบบไม่ต้องจิ้มดูก่อน
ความกรอบไม่แพ้กันแต่ใจผมยังยังยังเทไปทางเป็ดมากกว่าอืมอีกอย่างที่พี่ภัทรบอก
ชอบเป็ด อ่าแน่นอน หมูย่างใบชะพลูคืออร่อยจริงๆอ่ะอยากให้ลองเชิญเลย เชิญเลย
เต็มจานอยู่เลย
ยังไม่ต้องจิ้ม ยังไม่ต้องจิ้ม
หมูหอยไม่ต้องจิ้มเหรอ
ยังไม่ยังไม่ต้องจิ้ม ครึ่งหนึ่งไม่ต้องจิ้มก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยจิ้ม เป็นไง
นี่นะครับ ฟึบ ชอบแบบจิ้มเพราะผมติดหวาน
อ๋อเหรอ
อืม
เดี๋ยวก่อน เมนูนี้เนี่ยใครสั่ง ส้มตำ
ทางร้านบอกมาว่า
ทางร้าน
ร้านเราแบบขึ้นชื่อมาภูไทยไง
อ๋อ
ต้องมีแบบแนวแบบไทยๆส้มตำส้มตำใช่
อยากให้ลองส้มตำบ้าง โอ้แต่บอกตามตรงส้มตำอาจจะไม่ค่อยถนัดฝากแนทด้วยแล้วกันชอบไหม
จริงผมไม่ค่อยถนัดแนวแบบปูปลาร้าหรือนู่นนี่อะไรแต่ว่ากินได้อยู่ ก็ตามสไตล์ตำถาดอะนะใช่ไหม
อืม เฮ้ยเหมือนมีหมูยอด้วยป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
จิ้มหมูยอครับชัวร์กว่า บอก รีวิวอย่างสุดท้ายก่อนที่เราจะกินกันอย่างจริงจังนั่นก็คือแหนมเนือง
ใช่อ่านี่ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองกินเลย ขออนุญาตใช้มือนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าใช้ช้อนเดี๋ยวจะไม่ถนัด
งับ
พี่คนกินแล้ว ให้นัดลอง
อ่าเพิ่มความแบบ เผ็ดแล้วก็เปรี้ยวจี๊ดๆไปนะครับ คนนิดนึง ตักเอาเน้นถั่ว
ขอนิดนึงก็ได้
แล้วเดี๋ยวผักค่อยตามเข้าไป ห่อในปากก็ได้เห็นเปล่า
รสชาติแหนมเนืองเป็นไง
ไม่ไม่แพ้แบบร้านอาหาร vietnam อร่อยอร่อยพี่ผมชอบอ่ะหมูแน่นน้ำจิ้ม
ร้านดังๆใช่ไหม อร่อย
เติมความเปรี้ยวไปนิดหนึ่งแล้วก็เครื่องเคราต่างๆผักสด ผ่าน
ชอบอะไรมากสุด
ปลาครับพิม
ปลาใช่ไหมปลามันสดมาก
ใช่ เออสดมากปกติกินอ่ะเราอาจจะต้องแบบมีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอะไรอันนี้แทบไม่ต้องเลย
เออ ใช่ โหเป็นงานซัดสะเกลี้ยง
อ๋อ คือกินปลาจนแบบหายใจทางเหงือกแล้วตกหล่นไปหลายเมนูเลยใช่ไหม
ใช่ตกหล่นไปเยอะคือจริงๆเราสั่งมาเนี่ยเมนูหกเมนูได้ไหมหก
อืม หกเจ็ดเมนูแค่นี้ก็ไม่รู้จะยัดยัดลงไปตรงไหนแล้วเออ
เออประมาณแค่นี้ก็กินไม่ไหวแล้ว อาหารแต่ละอย่างเนี่ยเคยได้ยินมาว่าเจ้าของร้านเขาทำเอง
เดี๋ยวเขาอยู่แถวนี้ไหม
เขาน่าจะอยู่แถวนี้เดี๋ยวเราเรียกมาคุยดีกว่าแล้วก็จะได้ถามจะได้จะได้ถามด้วยว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่จริงๆก็มีละมีจริงๆมีราคาบอกแล้วแต่เดี๋ยวเราจะถามเขาอีกทีว่าแต่ละเมนูมีเคล็ดลับอะไรบ้างทำให้อร่อยแบบนี้
อ่าให้พี่เรียกแล้วกันอ่า อ่า เออเผื่อให้มาร่วมสนุกร่วมสนุกอะไรด้วยนะแจก voucher แฟนๆมากินกันนะ
อ่า อ่า อ่านี่เรานั่งอยู่กับเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับพี่ไมโลสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ไมโลครับ
ทำไมร้านถึงชื่อร้านบ้านภูไท
ร้านนี้นะครับเริ่มแรกทำจากบ้านบ้านบ้านแฟนก็คือ
บ้านแฟน
อ๋อ
แฟนแฟนผมเนี่ยเป็นคนทำบ้านเป็นคนทำแหนมเนืองอร่อยเพราะว่ามีมีเชื้ออยู่ฝั่ง
อืม
จจังหวัดอะไรพี่
นครพนม
อ๋อ
อ๋อนครพนมก็ติดลาวแล้ว
คน vietnam คนยวน
vietnam ก็
ใช่
ใช่
ขยับขึ้นไปอีกหน่อยนึง
เขาเริ่มทำร้านอาหารเล็กๆชื่อร้านแหนมเนืองบางนามีอยู่วันหนึ่งผมก็
ครับ อืม
ขับรถผ่านเส้นเนี้ยครับ
อืม
ขับผ่านไปผ่านมาซึ่งแต่ก่อนตรงเนี้ยจะเป็นร้านอาหารอยู่แล้วเขาบอกเขาเลิกแปะป้ายไว้ผมก็เลยบอกกับแฟนว่าแหนมเนืองเนี่ยของเรามันอร่อยอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ต้นตำรับเนี่ยคือมันอร่อยอยู่แล้ว
อ่า
พวกแหนมเนืองพวกฟองดูหมูย่างใบ
พวกอะไรที่เป็นแนวแนว vietnam
ใบแนว vietnam
เออ
อ่าอ่า
อร่อยอยู่แล้ว
ฟองดูนี่เมื่อกี้เรายังไม่ได้กินโอ้นี่เป็นเมนูตกหล่นไปเมนูหนึ่ง
เออ
ใช่ครับใช่ครับใช่
แล้วนะเนี่ย มีเมนูอะไรที่แนะนำที่เมื่อกี้เมื่อกี้สั่งมาเยอะมากเลยหลายเมนูมากเลยยังมีอีกเยอะเลยใช่ไหม
อ่ะ
มีเยอะเอาจริงก็ที่ร้านก็จะเป็นปลาเก๋าต้มเผือกส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนชอบตกชอบชอบตกปลา
อ่า อ่
อ่า
อ่าแล้วบ้านผมเองอยู่สมุทรปราการ
อ่า
อ่าพื้นเพญาติผมก็มีเรือประมง
อ่า
อ
ผมก็
ืม
อ๋อ
เลย
ก็เลยรู้มีความรู้เรื่องปลา
ใช่เรื่อง
เรื่อง
แหละว่า
ปลา
ปลาเลยว่า
ง่ายๆ
เรื่องปลา
เอามาทำอะไรอร่อยคู่กับอะไรอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับใช่
กินกันไปเยอะเมื่อกี้
เออ
ราคาประมาณเท่าไหร่
ก็อยู่ประมาณพันเจ็ดร้อยบาทครับ
พันเจ็ด
พันเจ็ดหกเจ็ดเมนู
เต็มโต๊ะอ่ะง่ายๆอะเต็มโต๊ะ
เต็มโต๊ะอ่ะกินกินอิ่มมากที่อยากรู้ก่อนเลยดีกว่าปลาจุ่มเนี่ยปลาทับทิมเท่าไหร่เมนูเนี้ย
เรียนสองคน อืม
สามร้อยหกสิบบาท
สามร้อยหกสิบบาทเมื่อกี้เห็นไหมได้ปลาทั้งตัว
ได้ปลาทั้งตัวนะฮะปลาทั้งตัว
เออปลาทั้งตัว
แต่
แล้วอย่างอ่ะเนี่ยอ่ะแหนมเนืองแหนมเนืองพี่
เมนู
สองร้อยห้าสิบบาทครับ
ไม่แพงมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับ
ครับ
มีอะไรจะฝากไหม
ก็ท่านผู้ชมนะครับที่ดูรายการอร่อยหลบในอยู่ขอฝากร้านบ้านภูไททางร้านจะเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงสี่ทุ่มปกติทางร้านจะมีดนดนตรีโฟกซองสดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
อืม
ก็ยังไงก็ขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่มาทานกันเยอะๆนะครับ
ได้ข่าววันนี้พี่ไมโลมีของรางวัลพิเศษมาให้แฟนๆด้วยเป็นอะไรครับ
เป็น gift voucher นะครับมูลค่าห้าร้อยบาทสามรางวัลนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องรางวัลนะครับต้องติดตามในกิจกรรมในเพจนะครับ
เพจอะไรครับ
อร่อยหลบในครับ
อ่าเข้าไปติดตามกันได้นะครับนี่พี่ไมโลแจกเลยนะครับสามรางวัลรางวัลละห้าร้อยบาทอย่าลืมนะครับไปติดตามร่วมสนุกกันได้
กิจกรรมไงเดี๋ยวรอดูในเพจอีกทีนะครับ
อืม โอเคงั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ไมโลมาก
ครับ
ขอบคุณพี่ไมโลมากนะครับขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับ
ถ้าชอบรายการอร่อยหลบใน ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ